ต้องมัดเป็นกำตั้งไว้ใส่ถังมันจะงอ ทำยาก ผมเริ่มปลูกหน่อไม้มา3 ปีครึ่งแล้วครับ ก็ ว่างเว้นจากงานก่อสร้างครับก็เลยมาทำหน่อไม้เป็นอาชีพเสริม รายได้ก็พออยู่ได้ครับ มันก็ปลูกไม่ยากครับแต่การดูแลก็จะยุ่งยากนิดนึง เริ่มจากการปลูกนะครับก็ทำการไถ ปรับสภาพดิน ใช้ปุ๋ยหมัก ครับขี้วัวแกบ แล้วก็ทำการยกร่องนะครับสภาพเฉพาะพื้นที่ต่ำนะครับ ต้องยกร่องไม่ให้น้ำท่วมขังนะครับ ถ้าน้ำท่วมขังแล้วหน่อไม้เขาจะไม่โตนะครับหรืออาจจะตายเลย ครับยกร่องเสร็จก็ ทำการวัดระยะปลูกสำหรับผมปลูกระยะ50 เซนครับ50 เซนต่อต้นหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 3 ถึง 4 เดือนครับ ถึงจะได้เก็บผลผลิต นะครับ ผม เริ่มต้นปลูกใหม่ๆผมใช้ซื้อต้นพันธุ์เข้ามา ครับ ก็มีตายเยอะครับ หลังๆมาก็เลยต้องเพาะต้นพันธุ์เอง ซื้อเมล็ดมาครับ แล้วก็มาเพาะต้นพันธุ์ปลูกเอง เพาะเองแล้วก็ปลูกเอง อายุเขาจะนานกว่านะครับ แล้วสำหรับระบบน้ำที่ให้ ผมใช้เมื่อก่อนถ้าเป็นหน้าแล้งผมจะใช้ระบบน้ำหยด หน้าฝนเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหยดครับ ต้องรื้อออกครับ ง่ายต่อการทำความสะอาดพวกทำหญ้า